ก็ขอสวัสดีอีกครั้งกันด้วยนะครับ ก็วันนี้เราจะมาลงที่เขาเรียกว่า อ่า เราจะมาดูกันนะครับ หัวสกินทำยังไงครับ อ่า
คุยคนเดียว
เข้าเกมก่อนนะครับ เข้าเกมก่อนนะครับ อ่า เราไม่อัปเดตนะฮะ เราจะเล่นใน หนึ่งจุดสี่จุดหกเจ็ด โอเค ไม่เป็นไร อ้าว นี่มันเซิร์ฟเวอร์ ไม่ใช่ครับ อ่า เรามาที่แล็บของเรานะครับ โอเคครับ นี่ครับ นี่คือหัวสกินของผมนะ เนี่ย เออ อยากรู้ว่าทำยังไงครับ เดี๋ยว เออ เดี๋ยวผมมาลองดูกันนะครับ
โอ๊ยจะออกเข้าออกทำไม
โอเค นะ อย่างแรกนะครับ อย่างแรกนะครับ เราก็ refresh ก่อนนะ
ครับ
<laughs> ไม่ใช่
ครับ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 
นะ ก็
ครับ
นะ ก็มาที่ run นะครับ App Data นะครับ โอเค มาที่ dot minecraft นะครับ อ่า อีกอย่างหนึ่งก็คือขอให้มีตัวนี้ โอ้ย เข้ามาอีกแก โอเค เข้าไปเลย มันเป็น เอ้า เซิร์ฟเวอร์อีกแก ไปที่แล็บของเราครับ นะ อย่างแรกนะครับ พ่อขอให้มี head นะ วางเต็มช่องหรือว่าช่องเดียวก็ได้นะครับ โอเค ออกก่อน
ออกทำไมเยอะแยะ
<laughs> นะ เราไปที่นะ เราไปที่ App Data นะครับ
บิน
แล้วก็เราไปที่ dot minecraft นะครับ แล้วก็เรามาที่ นี่ครับ sv
เซเว่น
save save ออกเสียง s หรือเปล่า ไม่ใช่นะ น่าจะใช่ เออ
อี
โอเคครับ เราจะมาโหลดตัวนี้ครับ อะไร เอ็น บี ที edit นะ เดี๋ยวจะส่งลิงก์โหลดไว้ที่ด้านล่าง
อันนี้อันนี้อันนี้ใช่แบบไหนปะ
ด้านล่าง description นะฮะ ไม่ใช่ นะ
นี่แบบไหนปะ
อ้าว
มีปะ
โอเค อ่า เดี๋ยวเราต้องเข้าตรงนี้นะครับ ไปที่ดาวน์โหลด ที่นี่ แล้วเราไปที่ เอ็น พี ที edit ก็เปิดตรงนี้ครับ เพราะว่ามันไม่มีตัวนี้ครับ โอเค นะ หน้าแรกเราจะเจอนะครับ root นะครับ อ่า โอเค recording เอ้ย ทุย <laughs> แล้วก็มาที่นี่ครับ มาที่ อ่ะ ลาก ลากเข้าไปเลยดีกว่านะ แล้วก็เอา level dot bat นะ ลากเข้าไป โอเค เราจะมี data ยี่สิบสี่ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาซูมในนี้กันนะครับ โอ้ย โอเค เออ แล้ว เออ นี่ โอเคครับ นะ จะมี data dot sd นะครับ เราก็ปึ๊บออกมา โอ้ มีเยอะจัง เราจะเลือกอันไหนครับ แป๊บหนึ่ง เลือก อ่า ตรงนี้ไม่ต้องไปสนนะ โอเค อ่า ต้องเปิดนี่หว่า ไปที่นะครับ player ไปตรงที่ player นะครับ แล้วเราเลือก เอ่อ นี่ครับ เลือก Inventory นะครับ ตอนนี้มีอยู่เก้า item ก็ที่เราใส่ไว้นะฮะ อ่า ขั้นแรก ขั้นที่สองนะครับ เรามาตรงนี้ครับ คลิก โอเค แล้วเรามาที่ครับ เอ่อ เนี่ยครับ ที่อะไร ที่ Control บวกศูนย์ก็ได้ฮะ กด Control ศูนย์ก็ได้ โอเค คลิกไปเลยครับ แล้วก็เราพิมพ์ตรงนี้ครับ T A G tag นะครับ โอเค แล้วเรามาอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือ นี่ครับ string ฮะ ก็คือใส่ใส่ตัวไอ้นี่ลงไปครับ ตัวเลือกลงไปครับ เราจะพิมพ์คำว่า S K U W I W L แล้วก็ แล้วก็ O W N E R นะฮะ น่าจะใช่นะฮะ โอเค แล้วก็เราก็ โอเคครับ คลิกตรงไหนก็ได้ครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกมันครับ โอเค เราจะมี edit ไว้นะครับ เราก็ใส่ชื่อ skin ของเราไปนะฮะ เออชื่อใครดี เอาใคร เอาใคร เอานี่ครับ เป็นเพื่อนของผมเองนะฮะ อมอนซัสโอเคนะฮะ จะจะขึ้นอย่างนี้นะครับ โอเค ก็ทำเหมือนไอ้นี่ไอ้นี่หัว skin แรกนะ หัว skin ที่สองก็ทำต่อไปนะฮะ โอเค เรามานะ ก็เสร็จแล้วนะครับ เอ่อ นี่ก็กากบาทไปเลยนะ เอ้ย save ก่อนครับ save ก่อน save ไงวะ โอเค save แล้วนะครับ ปิดไปเลย แล้วก็เรามาที่ App Data ของเรานะครับ โอเค แล้ว ที่ server save โอเค แล้วเราก็เข้า Minecraft กันเลยนะครับ login อ่าเรา not now ไปครับ โอเค ไปที่ lab
ปิดตลาดเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาปรับตัวสูงขึ้น เนื่องจากตัวเลข
อะไร อ่า นะครับ นี่ก็คือ Amon Sasa H นะฮะ วางครับ โอเค มันจะเป็น skin นะครับ โอเค แล้วก็ไอ้นี่เราไม่ได้ตกแต่งนะ ก็คือ เอ่อ แท็กที่สองนั่นเองนะครับ ก็แล้ววันนี้ก็มีกันเท่านี้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอสวัสดีครับผม